Box Set พิลามิส X ปิ่นภักดิ์จำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พิลามิส Official
อนินเรียนจบกลับมาครั้งนี้ ท่านพ่อเลยรับสั่งอยากจัดงานเลี้ยงต้อนรับอนินให้สมฐานะ แต่ว่าก็ไม่ใคร่มีเวลาเนื่องจากงานเยอะ เลยวานให้หลานช่วยจัดการเป็นธุระให้
เสด็จอยากให้จัดงานเลือกคู่ให้ท่านหญิงหรือเพคะ
แต่ท่านแม่อยากให้เป็นเช่นนั้น อยากจะหาคู่ครองที่เหมาะสมให้กับอนิน
เสด็จคงไม่ยอมสินะ
ท่านพ่อไม่ประสงค์ให้เป็นเช่นนั้น อยากให้เป็นเพียงงานเลี้ยงต้อนรับอนินจริงๆ
เสด็จคงห่วงท่านหญิง คงคิดว่าไม่มีชายใดคู่ควรกับท่านหญิง
หลานเลยอยากจะมารบกวนท่านอาปัด ช่วยเป็นธุระเรื่องอาหารข้าวหวานภายในงานให้ด้วยได้หรือไม่
ได้สิ ท่านชายอยากให้อาเตรียมเครื่องเสวยอะไร ก็รับสั่งมาได้เลย
จะจัดงานเลี้ยงต้อนรับให้อนินหรือคะ
ใช่อนินอยากจัดงานแบบไหนอยากเชิญใครบ้างก็สุดแล้วแต่อนินเลย
ท่านแม่ตั้งใจเป็นงานดูตัวอนินใช่หรือไม่คะ
ไม่ใช่อนินมันต้องกังวลไป ท่านแค่อยากจัดงานเลี้ยงต้อนรับอนินเท่านั้นเอง
เช่นนั้นก็ไม่มีปัญหา เพราะอนินไม่คิดจะออกเรือนและมีคู่มั่นคู่หมายอะไรทั้งนั้น
แต่เรื่องคู่ครองอนินคงเลี่ยงไปได้ไม่นานหรอกนะ วันหนึ่งอนินก็ต้องออกเรือน มาคุยเรื่องงานเลี้ยงกันดีกว่าอนินอยากจัดงานแบบไหนกัน
อืมอนินอยากจัดปาร์ตี้ในสวนแบบฝรั่งบรรยากาศกันเองง่ายๆก็พอค่ะ
อืม หากอนินอยากจัดงานแบบฝรั่งพี่จะวานให้ปนนช่วยเป็นแม่งานให้ เห็นว่าชอบจัดงานบ่อยๆตอนอยู่ที่อังกฤษ
เพคะประนตน่าจะรู้ใจนินเป็นที่สุด
แกงเขียวหวานนี่รสเผ็ดนำไปนะ เติมน้ำเติมเกลือซะหน่อย
เพคะ
เรื่องงานเลี้ยงต้อนรับท่านหญิง สรุปว่าทางตำหนักบัวจะดูแลเรื่องเครื่องว่างและของหวานสองสามอย่างเท่านั้นนะ
เพคะ ทำไมหรือคะท่านอา
ท่านหญิงโปรดจะจัดงานเลี้ยงแบบฝรั่งง่ายๆ เห็นว่าจะจัดงานในสวน ท่านชายเลยวานให้คุณประนตช่วยเป็นแม่งานให้ เพราะสมัยที่อยู่อังกฤษก็จัดงานกันบ่อยๆ
อืม น่าสนุกดีนะเพคะ
หวังว่าในงานนี้ท่านหญิงคงจะเจอคนที่ถูกใจที่จะได้มาเป็นคู่มั่นคู่หมายสักที
คู่มั่นคู่หมายอะไรกันหรือคะ
ก็ท่านหญิงเรียนจบแล้วก็ต้องออกเรือน ท่านหญิงอลิสาทรงกลุ้มใจมาก เพราะยังหาใครที่เหมาะสมจะมาเป็นคู่หมายของท่านหญิงอนินไม่ได้
เช่นนี้แปลว่าอีกไม่นานท่านหญิงก็จะออกเรือนใช่หรือไม่เพคะ
ใช่ หญิงปิ่นเองก็เช่นกัน เหมือนที่อาเคยบอก อีกไม่นานหญิงปิ่นก็จะต้องออกเรือน จะได้มีคนดูแล คุณเกื้อ หญิงปิ่นเห็นว่าเป็นเช่นไรบ้าง
หญิงไม่ได้ชอบคุณเกื้อและยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเพคะ
ไม่คิดก็ต้องคิดได้แล้ว หากว่าตอนนี้หญิงปิ่นยังไม่มีใครถูกใจ ก็ลองให้โอกาสคุณเกื้อเขาดูนะหวังว่าในงานนี้ท่านหญิงคงจะเจอคนที่ถูกใจที่จะได้มาเป็นคู่มั่นคู่หมายสักที
เช่นนี้แปลว่าอีกไม่นานท่านหญิงก็จะออกเรือนใช่หรือไม่เพคะ อันนี้ เดี๋ยวก็มีคนเห็นแล้วค่ะ
ไม่มีใครเห็นหรอกค่ะ อนินจ้างปริกให้ดูต้นทางให้แล้วค่ะ คุณปิ่นเป็นอะไรหรือคะ ทำไมน่าเครียดถึงเพียงนี้ ว่าไงคะ
หญิงได้ยินมาว่าผู้ใหญ่กำลังหาคู่ครองให้อนิลค่ะ
เรื่องนี้นี่เอง
เราจะรักกันได้จริงๆหรือคะ วันหนึ่งอนิลก็ต้องออกเรือนอย่างที่ท่านอาว่า
อนินจะไม่มั่นหมายกับใครทั้งนั้น ขอให้คุณปิ่นเชื่อใจ จะไม่มีอะไรมาพรากคุณปิ่นไปจากอนินได้เด็ดขาด
ค่ะ หญิงเชื่ออนิล
เดี๋ยวผมฝากนับตัวนี้ด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวยกเก้าอี้มาวางตรงนี้เลยครับ อ่ะตรงนี้เลยครับตัวนี้
คุณประนตทำงานเก่ง สมกับที่ท่านชายว่าจริงๆ อาเลยเบาแรงลงไปเยอะเลย
ก่อนโนชอบจัดงานสมัยเรียน เลยดูคล่องไปหมด
และเสด็จกับท่านหญิงอลิสาละเพคะ อาไม่เห็นเลยวันนี้
ท่านพ่อทรงติดราชการด่วนกับท่านแม่ งานวันนี้เลยขอวันให้ท่านอาช่วยเป็นธุระรับแขกที่มางานแทนท่านด้วย
ได้เพคะ อาจจะจัดการให้
วันนี้หญิงจะจับตาดูอนิลไม่ให้คลาดสายตา หากอนิลหว่านเสน่ห์ให้ชายหญิงคนไหน หญิงจะลงโทษอนิล
ลงโทษยังไงหรือคะ แบบนี้หรือเปล่า
อนิล ไม่รู้ล่ะค่ะ ถ้าอนิลเกเร หญิงจะโกรธ
คุณปิ่นนั่นแหละที่ต้องระวังตัว วันนี้คุณเกื้อมาด้วยไม่ใช่หรือ
อนิลก็รู้ว่าหญิงไม่ได้สนใจคุณเกื้อ
ค่ะ
อนิลนั่นล่ะค่ะที่ต้องระวังตัว วันนี้จะมีท่านชายมากหน้าหลายตามาดูตัวอนิล อนิลจะทำอย่างไรคะ
คุณปิ่นหอมจัง
<laughs>
พี่ชาย ท่านชายดิเรกก็เหมาะสมกับอนินดีนะ พี่ชายว่าไหม พระยศก็เท่ากัน แถมยังดูเป็นผู้ใหญ่อีก
ก็ต้องดูเป็นผู้ใหญ่สิ อายุมากกว่านี้ตั้งรอบหนึ่ง เราไม่เอาด้วยหรอ
แล้วท่านชายดนัยเรา พี่ชายทรงโปรดหรือไม่
ไม่เลย คนนี้ได้ข่าวว่าเมียเต็มบ้านแล้ว
นู่นนู่นนู่นคนนั้นเดินมานู่นแล้ว พี่ชายว่าอย่างไร
คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ได้ ไม่มีใครคู่ควรกับอนินสักคน
จะได้ได้เยี่ยงไร ก็อนินมีพี่ชายขี้หวงขนาดนี้ เห็นทีก็คงจะมีคู่ยากนัก
นี่ ต่อให้เราไม่พิจารณาให้เนี่ยอนินก็คงไม่ตกลงปรงใจกับใครง่ายๆหรอก แล้ววันนี้ก็ไม่ใช่งานดูตัวอนินด้วย เลิกจับคู่ให้อนินได้แล้ว
ขอรับพี่ชาย
ท่านชาย
ว่าอย่างไรท่านอา
พอดีบ่าวมาแจ้งอาว่าเพื่อนของอาแวะมาเยี่ยมที่ตำหนักบัว อาจึงต้องขอกลับตำหนักบัวก่อน
ไม่เป็นไรดอกท่านอา ที่ท่านอามาช่วยงานวันนี้ก็เป็นน้ำใจมากละ
เช่นนั้น อาขอตัว
ดูท่าทางท่านชายที่มางานในวันนี้แล้ว ต่างก็มีจุดประสงค์มาให้อนิลเลือกคู่กันทั้งนั้นเลยนะคะ
สวัสดีครับท่านหญิง
สวัสดีครับท่านหญิงผมท่านชายดิเรกครับ
สวัสดีครับ ผมท่านชายธำรงครับ ชายบดินทร์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับท่านหญิง
ขอพระทัยเพคะ วันนี้มีอาหารมากมาย เชิญท่านชายตามสบายนะคะ เดี๋ยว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 ขาหมูเยอรมันนี่นา ท่านชายลองชิมไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ลองไหมคะ ชิมไหมคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฝรั่งเขาก็กินกันแบบนี้ อืม กรอบๆเลย ลองชิมไหมคะ สักหน่อยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับท่าน
อร่อยเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับ
เนาะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สักหน่อยไหมคะ
ไม่ดีกว่า
งั้นอนินขอไปล้างมือก่อนนะคะ
นี่เป็นวิธีการเลี่ยงหนีบรรดาท่านชายของนินหรือ
พี่ชายใหญ่รู้ทันอนินอีกแล้วนะคะ
ไม่กลัวเขาเอาไปนินทาหรืออย่างไรว่าท่านหญิงแห่งวังเสวตวาริศนั้นกินมุมมามนัก
หากมันทำให้ไม่มีใครอยากเสกสมรสกับอนินได้อนินก็ยินดีเพคะ
อนินไม่อยากออกเรือนขนาดนั้นเลยหรือ
เพคะ
เจ้าน้อง สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะคุณเอื้อง ไม่คิดว่าคุณเอื้องจะมาด้วย
ยินดีกับเจ้าน้องด้วยนะเจ้าที่สำเร็จการศึกษาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
อ้าว อยู่ที่นี่กันนี่เอง
สวัสดีค่ะคุณอ้อน
สวัสดีค่ะท่านหญิง
สวัสดีค่ะคุณอ้น ไม่คิดว่าคุณอ้นจะมาด้วย
สวัสดีค่ะท่านหญิง พอดีอ้นมาเป็นเพื่อนพี่อ้อนนะคะ ท่านชายอานนท์ชวนพี่อ้อนมา
ค่ะ งั้นเชิญนั่งกันที่โต๊ะเลยนะคะ
ถ้างั้นเราไปนั่งที่โต๊ะกัน
รสไวน์นั้นฝาดทว่า ลิ้นของอนิลนั้นกลับหวานนัก
ท่านชาย
สะสะบันนี่ดอ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอท The Royal Pin